สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาเคชิ คาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดที่งาน Fast Auto Show 2022 นะคะ ที่ไบเทคบางนาค่ะ คุณคาซาฮาระคะวันนี้อีซูซุนำรถมาโชว์ทั้งหมดกี่คันคะคุณคาซาฮาระบอกว่าอีซูซุนำรถมาจัดแสดงไว้ทั้งหมดในงานนี้ 6 คันนะคะ เป็น Isuzu D-Max ใหม่ 4 คัน และ All New Isuzu Mu X 2 คันค่ะ ในบรรดาทั้งหมด 6 คันนี้มี 2 คันนะคะ ที่แต่งพิเศษก็คือ Isuzu D-Cross นะ 4x4 นะคะ แล้วก็ Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ในนามของ Isuzu ก็ต้องขออภัยนะคะท่านลูกค้าผู้ใช้รถที่กรุณาจองรถ Isuzu แล้วก็ต้องคอยเป็นระยะเวลานานพอสมควรไว้อย่างสูงในโอกาสนี้ด้วยค่ะ การขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์เป็นปัญหาระดับโลกค่ะ อีซูซุได้พยายามอย่างสุดความสามารถในการร่วมมือกับผู้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆ ในการจัดหาชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์ให้ได้มากที่สุด เพื่อจะเพิ่มกำลังการผลิตตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ก็บอกว่าได้รับความร่วมมือจากโรงงานในการเพิ่มกำลังการผลิต แล้วก็ต้องขอให้ลูกค้ากรุณาเข้าใจสถานการณ์นี้ด้วยนะคะ